ใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาเบาพอสบายสบายหลับตาเบาเบา พอสบายสบายอย่าไปบีบเปลือกตานะจ๊ะอย่าก,กดลูกในตาหลับตาพอสบายสบายแล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึก สบายตั้งสบายขยับเนื้อขยับตัวปรับท่านั่งให้ถูกส่วนนะจ๊ะให้เลือดลมในตัวเดินได้สะดวกจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกันนะจ๊ะ แล้วก็ผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจเราให้เวลากระตรงนี้สักหนึ่งหรือสองนาทีในการปรับสภาวะของร่างกายและจิตใจให้มันสอดคล้องกันนะจ๊ะแล้วก็ปล่อยวางทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันให้ทุกสิ่งเลยจ้ะไม่ว่าเรื่องคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่องการศึกษาเราเรียน เรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจจะต้องปลดต้องปล่อยต้องวางต้องคลายความผูกพันจากทุกสิ่งนั้นกล่าวท่านบันหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลกใจจะได้ว่าง ไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้งในเรื่องอะไรเลยจะเป็นใจที่เหมาะสมที่ใจหยุดจะนิ่งจะเข้าถึงธรรมได้แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส แล้วเราก็ค่อยๆทำความรู้สึกทั้งหมดไปแตะที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดไปหยุดอย่างนิ่งๆน,นุ่มๆเบาๆสบายๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะหรือประมาณว่ากลางท้องนะจ๊ะตรงกลางท้องในตำแหน่งที่เรามาั่นใจว่าตรงนี้คือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดให้ใจหยุดนิ่งๆนมๆ เบาเบาสบายสบายอีสะนกลางกายทางที่เจ็ดตรงนี้นะจ๊ะแล้วก็นึกน้อมภาพของพระเด็วพุหลงปู่ทองคำที่เราคุ้นเคยที่เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเอาบุญกับท่านจะไปเชื่อมสายบุญกับท่าน จะหลาลูบมือของท่านใยทองคําเป็นองค์ที่เจ็ดให้นึกถึงท่านอย่างง่ายๆอย่างสบายสบายโดยจิตอันเลื่อมใสในประเด็คหลวงปู่พระผพู้หลาบมานี่นะจ๊ะ ด้วยจิตอันเลื่อมใสในประเด็วพระงปู่พระผู้ปรับมารนว่าบุคคลเช่นท่านเป็นบุคคลอันเลิศบุคคลอันประเสริฐที่มีหัวใจยิ่งใหญ่จะมุ่งปราบมาประหารกิเลสให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษจนกระทั่งหมดมานเลย เพราะนั้นบุคคลอย่างท่านนี้หาได้ยากยิ่งเราจะหล่อรูปเหมือนนั่นในทองคำแต่กาใคนึกถึงท่านอย่างง่ายๆอย่างเบาๆอย่างสบายๆใจใสๆใจเย็นๆนะจ๊ะนึกได้ชัดแค่ไหนก็อเอาแค่นั้นไปก่อน เท่าที่เราพอจะนึกได้อย่างสบายสบายที่ไม่มึนไม่ตึงไม่เกร็งเราต้องสบายสบายเท่านั้นนะจ๊ะเด็กถึงท่านอยู่ที่กลางกายให้ท่านนั่งสมาธิคุมบุญให้กับเราหันหน้าออกไปทางดีกับตัวของเราเท่าที่เราจะนึกได้ อย่างง่ายๆหรือทำความรู้สึกว่ามีท่านอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเราะรอนึกถึงท่านท่านก็จะได้นึกถึงเราจะได้เชื่อมสายบุญให้กับพวกเราทั้งหลายเราท่านทราบดีว่าปัจจัยแต่ละบาทแต่ละสตางค์ที่เราหามาได้ในยามนี้ มันยากมันลำบากมากเมื่อหามาได้แล้วเนี่ยโดยการเอาชีวิตไปเดิมพันเกิดกุศลศรัทธาเนี่ยอยากจะมาสร้างมหาธาร,รมรมีอยากจะรอรบเหมือนท่านในทองคำเพื่อหวังบุญนันยิ่งใหญ่นี้นให้ติดไปในภพชาติเบื้องหน้า รวมนั้งตั้งแต่ในปัจจุบันนะาตินี่ทนะ่านก็จะได้คุมบุญให้กับเรานะ่ยทำน้อยได้มากทำมากได้เยอะเพิ่มภูมิทัพทวีขึ้นไปเรื่อยๆเพราะนั้นให้นึกถึงท่านอย่างเบาเบาอย่างส,สบายๆทำใจใสๆใจเย็นๆนะจ๊ะ จะประคองใจให้หยุดนิ่งในบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังไปด้วยก็ได้หรือถ้าใจของเราไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังเพราะว่าใจของเราควบคุมได้ไม่คิดไปในเรื่องราวต่างๆได้สามารถอยู่กับพระเด็บคุณหลงปู่ ทองคำที่กลางกายได้จะไม่ภาวนาะก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะเราก็จะภาวนาะเท่าที่จำเป็นเท่านั้น,น,นพอใจเรารู้สึกอยากอยู่นิ่งเฉยอยากอยู่กับหลวงปู่อย่างเดียวเราก็ไม่ต้องภาวนาะแต่ยามใดที่ใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นเราจึงย้อนกลับมาภาวนาะใหม่นะจ๊ะ ให้ใจนิ่งนุ่มเบาสบายจากภาพระเดชคุณหลวงปู่ที่เรารู้สึกว่ามีอยู่ภาพนั้นก็จะหนาแน,น่นขึ้นจากความรู้สึกก็มาเป็นความเห็นแจ้งรู้แจ้งขึ้นมาทันดีคือชัดเจนขึ้นมาเอง โดยที่เราไม่ต้องไปพยายามไปบีบไปเน้นไปเค้นภาพแค่นิ่งเฉยๆอย่างสบายๆนิ่งเฉยๆทาใจสบายๆเดียวกับท่านโดยจิตอันเลื่มใสเดี๋ยวภาพก็จะค่อยๆชัดขึ้นมาเองค่อยๆชัดขึ้นมา ใจก็ค่อยๆรวมเป็นจุดเดียวกันไปเรืเ่อยๆแต่ถ้าเราทำทุกวันตังสมอย่างสม่ำเสมอเมือนแค่ชำเลืองดูเนี่ยเราก็นึกได้ง่ายพอเราหลับตาเบาๆาภาพก็จะชัดขึ้นมาตั้งแต่น้อยกว่าลืมตาเห็นกระดังเท่าก็ลืมตาเห็น และยิ่ยงกว่าลืมตายเห็นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะจ๊ะก็จะชัดจำขึ้นมาเองเลยเมื่อใจของเราหยุดเรานิ่งถูกส่วนนะจ๊ะจะเป็นไปเองแม้แค่ทําความรู้สึกความมีท่านอยู่ในกลางกายอายตนะของใจเราอยเชื่อมถึงท่านแล้ว อลัตนาให้ท่านรวบเอาหล่อไว้ในกลางกายท่านแล้วก็จะสะสางธาตุธรรมนินน้ำลมไฟวิญญาณกาศสัตว์นในตัวของเราเห็นจำคิดรู้ของเราหรือกายและใจของเราเนี่ยให้สะอาดให้บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นเก็บธาตุที่ไม่บริสุทธิ์ออกไป ธาตุไม่บริสุทธิ์ซึ่งเป็นสาเหตุแห่งความทุกข์ทรม,มานของชีวิตอุปสรรคของชีวิตท่านก็จะค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆสะสางไปวยวิชาธรรมกายของท่านที่ท่านเชี่ยวชาญก็จะค่อยๆสะสางธาตุทำเห็นจามขึ้นลอสะอาดให้บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จกนกระทั่งกายของเราเนี่ยมันใสใจก็ใสกระทั่งใสเป็นแก้วเป็นลนัตนณะใสบริสุทธิ์ไปทุกกายเลยกายที่ใสใจที่ใสนี่แหละเป็นบอ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเรา ทั้งในปัจจุบันนี้อนาคตการใบภาพบนหน้าไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งนํำเลยกลั่นให้ใสแต่ความบริสุทธิ์ในอนุภาพของท่านอันไม่มีประมาณอาศัยบริสุทธิ์อีกแล้วท่านก็จะเชื่อมสายสมบัติสายบุญ เชื่อมทุกกายเลยเมื่อสภาวะของกายและใจเหมาะสมแก่การเชื่อมเพราะว่าบุญญาธาตุนั้นเป็นธาตุบริสุทธิ์ที่มีอนภภาพกระชัดบาปธาตุหรือธาตุที่เป็นบาปอากุศลหนึ่งหลายซึ่งเป็นอุปสรรคของชีวิตท่านก็นจะคลันเข้าไปอย่างนี้ ด้วยใจที่หยุดนิ่งแน่นอย่างนุ่มนวลเพิ่มขึ้นไม่มีประมาณเลยเพราะฉะนั้นเราก็ทำเพียงแค่หยุดนิ่งใจเฉยนึกถึงท่านอย่างเบาเบาสบายสบายประคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบเงียบนะจ๊ะ